ว้าย <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะย่างออกกำลังกายตัว <laughs> แดดปานนี่ย่างเข้าไปโอ้ยมาสวนพริกนะ เออจังว่าแหละ ธรรมชาติเด้อพี่น้องนี่บ่ได้มี สารอีหยังผลเบิง ดูหญ้าโลดนะคะ นี่ดูต้นหญ้าเลย เพิ่นไม่ได้ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าอะไรนะคะ ปลูกแบบธรรมชาติเลยโอ้ยสะอ่อนคนนะ ช่วงนี้มันแดดแล้วมันเริ่ม เริ่มสุกหลายแล้วนะคะ ก็มาซื้อให้ย่านะคะ ย่าชิเพิ่นฝากซื้อ โลหนึ่งนะตอนแรกเพิ่นก็ซื้อของภาษายังเหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูสวน ฟักทองนะคะโอ้ยเพิ่นปลูก หลายอย่างนะคะ จากฟักทองจากอีหยังเนาะ เพิ่นปลูกหลายอย่างมากเลยนะโอ้สะออน เบิ่งหมากพริกพี่น้อง นี่ธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ ดูหญ้านะคะ เพิ่นไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ฉีดอะไรนะคะ แล้วก็ต้นเพิ่นก็ไม่ได้ฉีดยาเนาะไม่ได้มีสารพิษอะไรนะคะ เอฟ ซี ธรรมชาตินะ เราก็กินแบบไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีสาร อะไรนะคะ ของภาษาซื้อไปไว้รอบก่อนก็ยังเหลือเยอะอยู่ เดี๋ยวพาไปดูสวนฟักทองนะคะพุ่นบักม่วงเพิ่นก็ได้ เพิ่นเห็ดหลายอย่างมากเลย อันนี้พริกนะคะ พุ่นลงไปนู่นก็จะเป็น สวนฟักทองนะคะ พามาดูสวนฟักทองเพิ่นนะคะ อู้อันนี้ก็กำลัง กำลังแตกเครือนะคะ เอฟ ซี อู้กำลังแตกยอดเรามาตอนนั้นต้นยังเล็กๆอยู่นะคะ พุ่นมาบาทนี้ โอ้ยมาดูตัวนี้พี่น้อง งามคักงามเนี่ยที่ภาษามารอบก่อนนะมันมันยังไม่เป็นดอกนะคะ เอฟ ซี มารอบนี้เป็นลูกแล้ว โคโลคีรีอยู่อุ้ย เป็นลูกดกมากๆเลย ป้าสิบ่ให้ข้าเจ้าได้เงินจังใดพี่น้อง ขายรอบหนึ่งละหลายหมื่นเลย นี่ พูดนะ โคลูเคเลโอ้มีแต่หมาก อู้ดกมากๆเลย เอฟ ซี สะออนสะออนของเพิ่น พูดนะ เป็นลูกนะคะ โอ้ย คอกมอกแคกแมก ดกดก ที่ป้าสามารอบก่อนมันยังไม่เป็นลูกเลยนะคะ โอ้มารอบนี้เป็นลูกเต็มเลยพุ่นนะเบิ่งโลดสวนเพิ่น งามคัก งามคักงามแน่อู้ลูกใหญ่แล้วก็มี โอ้มันก็เป็นลูกไวขนาดนี้ สามเดือนนะคะ เอฟ ซี เพิ่นว่าสามเดือนก็ได้ขายเลย โอ้มันลูกโตขนาดนี้แล้วเด้นี่ นี่ค่ะ เป็นลูกเยอะมากๆเลย โอ้ยดก ส่วนหนึ่งเขาเจ้าก็ดูทางขายเอาเงินแล้ว พูดนะ งาม นี่เพิ่นก็ได้หลายตันเลยนะคะ เอฟ ซี ประมาณ น่าจะประมาณสองงานเนาะไม่ถึงน่าจะไม่ถึงไร่นะคะ สองงานสามงานนี่ละโอ้หน่วยใหญ่แล้ว ที่เป็นก่อนก็ลูกโตแล้วนะคะ นี่ มารอบก่อนมันยังไม่เป็นเลยเดี๋ยวภาษาจะให้ดู พูดหน้า ลูกโตแล้ว สะอ่อนน้ำข้าเจ้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้ปลูกของขายได้ปีละ แสนสองแสนนะคะตัวนั้นนะมามือนั้นยังอันนั้นอยู่เนาะ มาบานนี้แตกเครือแล้ว โทษ พวกนั้นมักทั่วดินกับว่าแม่นสิขุดแหละบ่ บ่ ทั่วดินก็งามแท้ บ่ มาบ่เห็นเจ้าของเพิ่นจักเทื่อยามมาก็ได้ อุ้ยพุ่น ใส่หน้ารถนั่นแหละ พุ่น ใหญ่ไว้ให้แล้วมามื้อนั้นเจ้ามันบ่ทันได้เป็นดอกอยู่ วางอาทิตย์หนึ่งละมั้งที่มาเนาะ มาบัดนี้ลูกบักใหญ่แล้วพุ่นน่ะ โคโลเคเลแล้ว
แม่น้องใครแม่นบ่พื้นนั่นบ่แม่นผู้สาเพิ่นนั่นน่ะสูงๆนั่นน่ะ
ก็นั่นล่ะ
เจ้าน่ะสิต่อน้ำไปให้ก็ แล้วหันก็สิไปจกอัน
เนาะ
ตีนสาวอีกก็สิพิษอีก
เออ ข้าข้าเจ้าก็สิว่าข้าเจ้าอยู่แต่กรุงเทพบ่ได้มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเฮาหั่นล่ะ
ผู้ทั้งก็ก็เพื่อนี่แม่
เออ ก็บ่เพื่อแล้ว
เพื่อ
เออ ปานบอนอันอาศัยกันพุ่นแหละข้าเจ้าก็ได้ โอ้ยเบิ่งแหน่มันดกแท้ เนาะ โอ้ยเบิ่งงานี่แม่สองอันติดกัน เครือเดียวบ่นี่
มันสวนกัน
บ่อู้ยมันดกคักอะลิ มันได้ เป็นอันคันรถหนึ่งสิใส่เบิดบ่นี่ คันรถหนึ่งมันสิเบิดอยู่บ่นี่วะ เนาะ
ผู้เดชทั้งใต้น่ะปลูก
พันอันพันหน่วยใหญ่บ่นี่
หน่วยใหญ่
พูดนะอู้ยเบิ่งหน่วยมัน
ปุ่นตัวหนึ่งนั่นทั้งใต้นั่นปุ่นตัวหนึ่งอยู่ฝั่งปุ่นน่ะมันอยู่สามแปลง
เออ มามื้อนั้นบ่ทันได้เป็นอีหยังอยู่
เดี๋ยวจักอาทิตย์หนึ่งก็จะปุ๋ยมาใส่
มื้อจะเอามาตัดเครือออกอะเนาะ
อืมมันแน่นะคือเก่า
มาบาดนี้เพิ่นดกว่าซั่นพู้นน่ะเบิ่งดอก
มันนะ
พู้นน่ะโคโลเคเล
มันคนละเครือได้เห็นว่ามันสวนกันนี่
จังว่า
นี่เด้อันนี้ก็เครืออันเครือนี่นะมันเป็นเครือรองเด้นี่คันเครือหลักมัน
เออ อืม
มันสิไปทางปุ่น
มันสิหน่วยใหญ่เนาะ
อืม
โอ้ยมันละ
ไม่มากมันจะเต็งกัน
ดกคักอะลิ พู้นน่ะ
แต่ว่ามันบ่ก็บ่จับเบิดดอก
เออแม่นอยู่
เอาอย่าบอกมากินบ่สิเก็บให้
อีหยังดอกมันน่ะบ่
บ่ได้ฉีดยาเด้อล่ะ
เออ
มึงเนี่ยมันเหี่ยวถิ่มนี่ถ้าอัน
เออ
ถ้ามันเป็นเครือน้อยๆนั่นมันก็จะเห็นบ่แบบ
มันบ่จับเนาะ
มันสิสลัดถิ่มเลยนี่เพราะว่าเฮาบ่เอาอยู่แล้วนี่จักหน่อยเขาก็ตัดถิ่มแล้วนี่
อืม โอ้ ยอดมันก็สุดแล้วเนาะ
มันถูกแล้ว
ก็ดกคักโพด พู้นน่ะดอกก็ได้ ไร่หนึ่งบ่นี่ฮอดไร่อยู่บ่
ไล่ตายเด้
บ่
แม่น
โอ้ยดูทางเอาเงินพุ่นอันนั้นก็ อัน
โอ้ยข่อยอยากมีเวลาเขามาอัน มันบ่ได้จับเบิดจังซี่นั่นมันเป็นเครือแบบว่ามันเป็นเป็นเครือรองข่อยมีเวลามา
ปาดปลูกเบิดเลยตัวนำหมู่นี่ บ่ โอ้ยปลูกบะอึเบิดเลยตัวนี้
มันเหมือนมันเหี่ยวแล้วนะ
ฟักอันทางใต้นี่ของไอ้วันบ่ คือของเจ้าปลูกเบิดบ่ พู้นมักทั่วดินเพิ่นก็ได้ เป็นดอกแล้วก็เป็นหมากละมั้งนี่เนาะ อุ้ย อุ้ยพุ่นทั่วดิน ทั่วดินก็เป็นไร่พุ่นแหละโอ้
โอ้ย มีเวลามาเก็บเอาไปขายเด้
แต่ว่าเพิ่นเนาะ ไปขายก็ได้ขายได้ดอกมะอึนะ
เขาหมากน้อยๆนั่นนี่เพราะว่าเขาไปขายเสีย
เออว่ามีหน่อไม้แกงคือสิคักเนาะ
จังสี่เพื่อจังสี่ มันก็ต้องเอาออกอยู่แล้ว
เออ โอ้ มันบ่จับแม่นบ่พุ่นน่ะโอ้ย
อืมมันบ่จับ มันจับมันก็ห่วง
มันละหน่วยใหญ่ไวแท้พุ่นน่ะ โอ้มารอบก่อนมันบ่ทันได้เป็นดอกอยู่
อะ มึงแม่นี่เอามาอันแกงอ่อมปะเอาขึ้นมาเด้อ
<laughs> แกงออมบ่ติ
เอาเอามาแกงใส่อัน
แม่นอยู่
เขาบ่ได้ฉีดดอกเพราะว่าเขาตั้งแต่นี่เขาก็บ่ได้อันนี้เพราะว่าถ้าเขาฉีดนี่แมลงสิบ่มาสมให้เฮาอีก
แม่นบ่
เออช่วงมันออกดอกนี่คือเฮาบ่ได้ใส่หยังเลย
โอ
ใส่บ่ได้
้
แม้ตั้งแต่ปุ๋ยตั้งแต่หยังอันนอกจากปุ๋ยละหมากมันเฮาเฮาหว่านบางๆนะเขาหว่านอยู่
เออ
หว่านถ้าขางเงาบ่บ่มีปัญหาเรื่องปุ๋ยนะเพราะว่า
แต่ว่ายานี่บ่ได้เลย
ยานี่บ่ได้ แม่นสิยาฆ่าเชื้อยาหยังก็บ่ได้เพราะว่า มันสิถูกดอกมันดอกที่เฮาสมน่ะ
อืม
คือเฮาเฮาเฮาบ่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 ฉีดเลยนะ
ปลูกแล้วก็เสร็จเลยเหรอติ
แม่น คือจั่งซี้เห็นบ่มันมันมันสิบ่จับลูกนี่มันสิมาจับลูกนี่
อืม เออ
จั่งซี้น่ะเครือจั่งซี้น่ะเฮาก็บ่เอา
อืม
แม่นเอาไว้มันก็เหี่ยว มันก็บ่ใหญ่นะ
ขนาดมาสางออกแล้วยังหนาตึบคือเก่า
อืม
ผลึกเนาะ โอ้แบบนั้นมันก็บ่จับติ
โอ้บ่จับ มันก็เหี่ยวถิ่มซื่อๆ
เออ โอ้หลายขนาดเนาะ
หลายเด้คันมาเก็บไปขายนี่โอ้ข้อยเฮ็ดถุงละสิบบาทนั่นครึ่งถุงหนึ่ง
แม่นหั้นแหละ <laughs> กินก็บ่เบิดติ
บัดนี้นั่นเราเอาไปอั่นอ่อมเอาไปแกงไปลวกกินกับป่นน่ะเอาให้แม่ใหญ่มาลวกกินกับป่น
เออ โอ้ยไม่ใช่พาเรา บ่ไปตึกปลาอยู่บ่มื้อนี้ เราก็สิอยากอยู่ยายนะโอ้บ่มีถุงเนาะข้อยก็บ่ได้เอาอิหยังมาเลย ข้อยสะออนแต่กะหล่ำเพิ่นป๊าดข้อยว่าคือหัวใหญ่แท้
เพิ่นขายอยู่เด้อล่ะขายหัวหัวละเก้าบาทเด้อเขาเลือก
โอ้
บ่ได้มีหยังจะเบิ่งโลดบ่ได้ฉีด
นั่นแหละ โอ้เราก็ขยันพอลาวเว้ย เอาจักหัวอยู่ เออ ป๊าดข้อยมาเบิ่งข้อยมาสะออนป๊าดกะหล่ำแล้วคือหัวใหญ่บ่หญ้าท่วมเบิดแล้วบาดนี้เจ้าของเพิ่นค่ะ นำหมู่นี่หวะ อืม เราจะมาซื้อกะหล่ำหัวใหญ่นะคะ เอฟ ซี มารอบก่อนหัวใหญ่ใหญ่บัดนี้เพิ่นตัดไปแน่แล้ว พุ่นน่ะหญ้าท่วมเบิดแล้ว <laughs> ปลูกธรรมชาติเนาะบ่ได้ใส่ยาใส่หยังนะคะมันก็เลย หญ้ามันก็เลยรก พุ่นน่ะปุ้ยเบิ่งหัวนี่ พะลึกพะโลอหลีละมาสะออนแต่ของเพิ่น โอ้ยนี่นี่นี่ หัวกะหล่ำ โอ้ โอ้ยังหลายอยู่ยังหลายอยู่ กะหล่ำเพิ่นยังหลายเดี๋ยวจะซื้อนำเพิ่นจักหัวนะคะ สดสดไปลวกไปนึ่งหวาน ห่าน เออ ไปนึ่งเนาะหาปลามานึ่งใส่ นึ่งกินมันจังหวาน
เอาโลด
เอาเบิด
คนมากิน
เอาเบิดเครือเลย
มาเสียนเอาเงินให้แล้ว
ผักชีลาวแล้วเอาไว้เป็นหมากบ่หัน
อืม
โอ้ยมันก็เหนียวตัวนั้น โพดโพพุ่นนะ
เอ้านี่ขายให้เลยจ้าบาทเนี่ยเอ้า
เอาเบิดภาคเบิดอันนั่นเลยติ
เออ มันบ่ได้เด้
เออบ่ได้ปะไว้จั่งซี้ละ
เอ้ยเอาเมื่อ แม่นดีแท้
เออ นึ่งใส่ปลา
นี่ล่ะบักพี่กูก็ตื้มให้เจ้าอยู่เด้
บ่
อันโลขีดนึง
เออเออ
ตื้มให้แล้วก็อันบัก
มะอึหน่อยแกงใส่ปลา นะเรียบร้อย
รวมกันแล้วเป็นแปดสิบ
อืม
เนาะ
กะหล่ำยี่สิบบาทนะคะ เอฟ ซี โอ้หนักมากมันเป็นกิโล โอ้หัวบักใหญ่ยี่สิบบาทนะโอ้ อันนี้ฟักทองหน่อยนี่เพิ่นเก็บให้ซื่อๆนะคะ พริกโลนึง โอเคเรียบร้อยนะคะ กลับบ้านได้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะเอา จะมันมืดหรือจะมันแจ้งเนาะโทรศัพท์คอยนี่ก็ได้